สวัสดีครับผมทักทายทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของช่อง joe channel นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยมื้อนี้ครับผมจะพาทุกคนมาหาผลไม้ป่าไปกินกันครับ ซึ่งมื้อนี้ผมจะพามาแนะนำนี่ครับ นี่ก็คือบ้านผมเอิ้นหมักเห็บนะครับผมนี่หมากเห็บป่าครับผม รสชาติของเขาก็สิเป็น หวานหวานอมขม นี่ เรามาดูกัน นี่ครับหวานอมขมจะสิชิมให้เบิ่งก่อนหน่อยนึง ผมคิดว่าเอาไปส่งกับแก้วกินนั่นที่แซ่บครับนี่ครับเนื้อมันสิออกแบบฉ่ำๆนิดนึงทุกคนนี่ ฉ่ำมากเดี๋ยวลองกินมึงเนาะ นี่ครับ หวานหวานหวานเจี๊ยบ เรามาเก็บกันเลยครับ ทุกคน อู้ยกอุ้มน้ำตัวนี้ เดี๋ยวที่เก็บไปแก้วกินเนาะโอ้โอ้ หน่วยมันสุกมันสีเป็นสีเหลืองนะครับเก็บเอาหน่วยสุกก่อน โอ้นี่อยู่สูงมากเลยนี่แต่ก็ เอาถึงอยู่ โอ้ปลาน้ำกระทิ่งตัวนี้ อึ๊บ อึ๊บนี่โอ้ทุกคน โอ้น้ำเกี้ยว ครับ มาครับใส่ตะกร้าเลย เอาทุกคนหมุนเข้ามาใต้ต้นมันแล้ว ใต้เครือครับมันเป็นต้นเป็นเครือ เห็นพวงนี้นี่ ต้องเอาให้ได้ โอ้ สามพวง ได้บ่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เขาได้ออกบ่ได้เลยทีนี้ โอ้โอ้ สองพวงใหญ่ๆใส่เข้าไปเลย เลือดเต็มตัวเลย ไปทุกคนหาเจอพ่ออยู่นี่ครับ นี่แหละได้ถาดใหญ่ๆหนึ่งพอดีเลย ไป โอเคสวัสดีอีกหนึ่งรอบครับผมสำหรับตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่เขาเก็บผลไม้ป่าผมนั่นก็คือบักเห็บป่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็สิมาเฮ็ดกินเนาะ เพราะระหว่างนี่ก็นั่งอยู่นี่ก็สิมีเสียงพระสวดแน่นะครับแล้วก็เสียงรถแล่นไปแล่นมาครับเพราะว่าบ้านผมติดทางเนาะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเฮ็ด ซั่ว บักเห็บป่ากินกันเลยครับผมนี่ หลังจากได้มาแล้วครับ คือว่าแล้วต้องมาแกะครับผมบีบออกเลยครับดึงแล้วก็บีบออกบีบออก เนื้อมันก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้แหละทุกคนแต่ว่าปีนึงก็สิออกลูกทีเดียวครับ อันนี้คือชาวบ้านเพิ่นบอกให้ฟังนั่นก็เลยตามรอยชาวบ้านไปครับ ก็ตามไปแล้วก็ได้มาเฮ็ด กินในบ้านมีงานขาวดำครับผม ถ้ามีคนล้มนี่บ้านผมสิแปลกๆอย่างหนึ่งคือสิมี ล้มต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดหลายพร้อมโควิดนี่ติดกันคักติดกันทั้งหมู่บ้านเลยตอนนี้ เอาง่ายๆถ้า ผู้ใดตรวจ ATK มีขีดเดียวนี่ กักตัวอยู่บ้านเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดตรวจ ATK แล้ว มี2ขีดนี่คือเป็นปกติครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ ติด2ขีดกันหมดแล้วครับ ถ้ามีขีดเดียวออกไปเพ่นพ่านนี่คือติดคือเขาเด้ เพราะฉะนั้นขีดเดียวนี่ต้องกักตัวอยู่บ้าน อันนี้เว้าขำๆเลยครับ ไปครับเดี๋ยวผมบีบเม็ดอันนี้ดิ <laughs> เม็ดบักเห็บป่า ใส่ซ้ำกันครับเดี๋ยวมาซั่วกันเนาะ ที่ผมชิมเบิ่งน่ะคือโอเคอะ หวานอมขม อมเปรี้ยว มี3รสครับ ถ้าหน่วยที่ออกเขียวเหลืองนี่ก็สิเป็น ออกส้มๆขมๆหวานนิดเดียวแต่หน่วยเหลืองๆเลยนี่ก็คือสิออกหวานๆขมๆนิดนึงครับเป็นยานะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ มา ได้สมแขวนึงครับผมเดี๋ยวมาก้อยเอ้ยไม่ใช่ก้อยเดี๋ยวมาซั่วกันเลยครับทุกคนเริ่มแล้วนะครับทุกคน โอ้น้ำปลาแดกต้มสุกครับผมหน่อยโยนๆเลย เริ่มจากน้ำปลาแดกก่อนเลยครับทุกคนความนัวมาก่อนเลยจ้า ปาติโท ต่อมาครับผงชูรสเพิ่มความกลมกล่อมโอ้ my god 1ช้อน แล้วก็น้ำตาลครับผม เพิ่มหวานเพิ่มไป2ช้อน แล้วข้าวคั่ว1ช้อนใหญ่ๆหอมครับข้าวคั่ว พริกป่น1ช้อน คือลมมาเถอะ พริกป่นใส่เข้าไปตามใจชอบเผ็ดคือเก่า หา คนมึงเดี๋ยวละ เมนูลักษณะนี้เขาต้องกินข้าวฮองท้องก่อนนะครับ แล้วค่อยมากินอันนี้ อันนี้ผมกินข้าวช่วงเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ช่วงสายๆก็ กินบักส้มนะครับทีนี้ เป็นตาแซ่บแต่ทุกคน สดเบิ่งจะคำหนึ่ง อันนี้ ลูกบักเห็บป่านะครับ มันสิมีนวลนิดเดียวครับ นวลลื่นๆแล้วก็สิมีเม็ดค่อนข้างแบบใหญ่นิดนึงครับ ถ้าผู้ใด แถวบ้านแถวเอิ้นว่าหมากอีหยังก็สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกได้เลยครับแถวบ้านผมเอิ้นหมากเห็บป่าครับ นะ แล้วก็เม็ดมันค่อนข้างใหญ่ครับผมกินผมจะกลืนเม็ดเลยนะครับ ส่วนผู้ใดที่ อยากลองกินเบิ่งนี่บ่แนะนำให้กลืนตามนะครับ เพราะถ้ามันกลืนบางทีอาจจะไปติดหม้องไส้ติ่งเฮ็ดหยังได้นะ สำหรับผมนี่อยากลองเบิ่งครับ ขออนุญาตแล้วกัน เพราะกินบักแง้วนี่ก็กลืนครับผม กินบักข่อนี่ก็กลืนครับ เม็ดบักเห็บป่านี่ก็ต้องกลืนอยู่แล้วล่ะ มาลองเบิ่ง ซิมเบิ่งว่าหั่น เอาเด้อเด้อ หอมปลาแดก แล้วก็มีเผ็ด หวาน เปรี้ยว ขมนี่บ่มีเฮ้ย สัมผัสบ่พอ แม่นมันสิลื่นๆเลยครับ แบบเนี่ย จะออกแบบลื่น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 เลยแหละ แบบเลียเลียลื่นเลยอ่ะ เพราะว่าเนี่ยสอนยังไงเข้าไป นี่แหละเลียๆลึกเลย แต่ว่าถ้าลึกว่าผิดลึกผิดจังหวะนี่ติดคอเลยนะครับทุกคน ถึงบอกว่าบ่ต้องไปลอกเลียนแบบกินตามติดคอ หายใจบ่ออกสั่งงักๆเลยเด้ อืม
โทรไหนมาเฮ้
สีสันแซ่บๆวันนี้ก็มาพาความแซ่บมาฝากแล้วเนาะ เผ็ดละหนึ่ง แซ่บละสอง ระบายท้องละสาม แต่กินแบบปกติกินเล่นๆก็แซ่บครับแต่มาซั่วแบบนี้มันสิ ได้การเลยล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวพระเรา เดี๋ยว
สมก็มี
คือพ่อบอกไปเดียวไปขึ้น
เพราะเขาได้น้อยดิบๆไปมั้ง
มันสีเราเขาจะหกสิบ หกสิบอย่างนี้ เขาเสียอะไรเดียว
ลองให้เบิ่งแม่น เม็ดจะออกใหญ่ๆแบบนี้ครับ เค็ดเข่า ไข่เม็ดเนี่ย เผ็ดสม <laughs> นะครับ เผ็ดน้ำ ต้องกินน้ำร้อนลื่น มันจะทำแบบ นี่แหละเรื่อยๆถึงนวดมันเหมือนครับ หรือจะมีมันจะเปิดเกินไปเลยเนี่ยแบบเนี้ย โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแซ่บๆนำเสนอเพื่อความแซ่บของเพื่อนๆซื่อๆเนาะ เมื่อท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วก็ได้ความแซ่บของเพื่อนๆไปผมก็ดีใจหลายๆครับ คลิปนี้ก็บ่ยาวครับผมคลิปสั้นๆครับมาเก็บบรรยากาศความแซ่บให้ท่านผู้ชมดูนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมฝากแนะนำเมนูใต้คลิปนะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกได้เลยครับโอ้ยแหกคอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอ้ เจ้าว่าเจ้าแซ่บดี